วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อขอให้ไต่สวนกรณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและอดีตผู้บริหารพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งเดินทางจากประเทศไทยไปพบนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีณประเทศสิงคโปร์ ซึ่งอาจเข้าข่ายถูกชี้นำครอบงำตามมาตรา 28 ของพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 หรือไม่ ทั้งนี้สืบเนื่องจากการที่สื่อมวลชนได้รายงานว่ามีอดีตผู้บริหารและสสพรรคเพื่อไทยราว 6-7 คนในพื้นที่ภาคอีสานนำโดยนายเกรียงกันตินันแกนนำพรรคเพื่อไทยภาคอีสานและอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภสสอุบลราชธานีและประธานสสอีสานและนางสมหญิงบัวบุตรสสอำนาจเจริญเป็นต้น เดินทางจากประเทศไทยไปพบนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาประเทศสิงคโปร์ในช่วงวันที่ 6-12 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเป็นอย่างมากถึงความเหมาะสมในการไปพบปะกันดังกล่าวเนื่องจากนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนักโทษตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายคดีและหนีไปอยู่ต่างประเทศหลายปีที่ผ่านมาซึ่งชอบที่ตัวแทนของประชาชนควรที่จะชี้เบาะแสให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนำตัวมาลงโทษตามกบินเมืองมากกว่าที่จะไปพบปะคบค้าสมาคมด้วย ที่สำคัญการไปพบปะดังกล่าวพบว่ามีนักธุรกิจเจ้าของโรงสีใหญ่ในอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นพี่ชายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดยโสธรและเป็นเพื่อนของอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแกนนำพรรคเพื่อไทยในอีสานเข้าไปคุกเข่าพนมมือยกไหว้นายทักษิณชินวัตรอยู่ด้วย ซึ่งมีข้อสงสัยกันมาว่าอาจเป็นการขออนุญาตจากทักษิณในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสในนามพรรคเพื่อไทยในสมัยหน้าที่จะมีการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปด้วย ซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่ทราบว่าจริงหรือไม่ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่อาจต้องพิจารณาอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตว่าจะเป็นจริงตามข้อมูลดังกล่าวหรือไม่อย่างไร เพราะถ้าบุคคลดังกล่าวได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยการพบปะครั้งนี้ในประเทศสิงคโปร์จะสามารถเชื่อมโยงชี้ชัดถึงน้ำหนักด้วยเหตุและผลตามข้อสงสัยนี้ได้โดยชัดแจ้ง ด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำความมาร้องเรียนต่อกกต.เพื่อขอให้ดำเนินการไต่สวนบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องข้างต้นทั้งหมดที่เดินทางไปพบปะนายทักษิณดังกล่าวให้กระจ่างว่าการกระทำเยี่ยงนั้นเข้าข่ายให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทยชี้นำครอบงำตามม. 28 ของพรบ.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 หรือไม่ซึ่งหากกกต.วินิจฉัยว่าฝ่าฝืนก็อาจเข้าข่ายความผิดตามม.
92 อันเป็นเหตุให้ถูกพรรคการเมืองนั้น ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคได้ต่อไปนายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด